มีนักมวยปล้ำหัวทีมเราอ่ะ
If you smell what The Rock is cooking.
ไอ้โกลินมันแต่งตัวทุเรศมากเลยมันเป็นเล่น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ วะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ
เจอเจอโจ๊กสแลมเลย
เฮ้ยเดเดเข้ามา
โดดลงไปจะตายไปเนี่ย
ผมโดนด่าหลายรอบมากเลย
ถือดาบด้วยโดด
ลุง
เฮ้ยตกอีไอ้ไอ้โกลินมึงแต่งชุด ชุดมึงนี่กูตกใจเลยมาแบบแลบลิ้น หอยหลอดเลยมึงทำกูตกใจผิดแล้วเนี่ยมึงอ่ะผิดแล้ว
เฮ้ยทำไมเจอแต่ชื่อหยกฆ่าฆ่าฆ่า
หยกมันแหมเล่นห้องฟรีหน่อยถ้ามึงเก่งเหลือเกินนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคนดู map ดูดูใน map ดูใน map เห็นป่ะ
ไปลงไป
お前はもう死んでいる。何？
คนนั้น
เฮ้ยคนเนี้ยชิบหายแล้วโอ้โหชัดมาสเตอร์หลังกู
ไอ้มิกไอ้มิก
ระวังครับโอ้โหชาร์จบัตเตอร์โอ้ยหลับเลยดอกเดียว
ラートム
กูไม่น่าสแกนเจอปุ๊บเลยกำลังแบบส่องนอกหน้าต่างเลยเร็ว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 มีคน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 
เขามีรถคว่ำอย่าพึ่ง
โอ้ยโดนคนกูแอบก่อนกูแอบก่อนกูแอบก่อนกูอยู่บนหลังคาแหละกูไม่ลงนี่แหละ
ใครวะใครวะไอ้แกงหมู
แกงหมา
เน็บเน็บเนียนก่อน
ลง
ถ้าลงไปกูตายแน่เลยเนี่ย
อ้าวตายหมด
โอ้โหเหี้ยแล้วแอร์ซินคิกครับผมนี่หนทางแห่งแอร์ซินครับผมต้องโดดตีลังกาลงไป
ตี้หลงไอ้ตี้หลงพี่นี่หว่า
ขอ airdrop หน่อยครับผมขอ airdrop หน่อย
เอ้ยเกือบตาย
เออนี่คือสเต็ปใหม่
หลบก่อน ยิงไม่โดนเลยปืนไกลจัด
มาเลย
เนียนก่อนเนียนก่อน
เอาตายหมดแล้วลุงคนเดียว
อ้าวชิบอะไรลำไยแม่อีกคนนึงไงหรือลำไยอยู่ มันอยู่บนหอกันนะกูไม่กล้าไปอ่ะ
เจอกอซ่าอีกว่ะ
กูลงกันนะเว้ยไปแล้วฮึดอ้าวไม่โดดวะฮึดเจอเจอเจอคนละเล็งหัวแม่งก่อนเล็ง
ใครวะ
เจอคนแม่งก่อน
เอาดิมาหน้ามึงมาดิเฮ้ยแยกไปดิมึง
เราต้องที่หนึ่งลุงมาทั้งที
เฮ้ยกูไม่มีกูไม่มีกูไม่มียากูไม่มียา
ปล่อยเข้าไปนะ
มันโดนไปหลังนะมันจะมันจะมันจะตายห่าอยู่แล้วน่ะแต่กูไม่มียาเอ้ยล่วงเชื่อแต่ไม่ตายเว้ย
เนี่ยตรงเนี้ยศพโคตรเยอะเลยลุง
จะไปอยู่หรอกไปไม่มีกระสุนไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปยิงปืนยาให้เดี๋ยวผมไปยิงปืนยาให้
ไอ้มันดักกูอยู่ข้างบนอ่ะอุ้ย อุ้ยจะมาโดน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 มีสองตัวสองตัวสองไอ้สามโอ้โหสามเลยไปสองสาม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 
ลุง
ชิบหายแล้ว เออล้มไปหนึ่ง เบเกอรีนมึงทอดตัวรอดแล้วเหลือมึงคนเดียวแล้วที่ยังพอไหวอยู่
ไอ้วอลหมดแล้วตาย
ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยกู
ตีไอ้หยก
ระวัง Charge Buster ด้วย Charge Buster ระวัง Charge Buster ไอ้เบเกอรีนโอ้โหใส่ยับเลยไม่โดนสักเม็ด เบเกอรีนมึง Charge Buster ระวังให้ดี
ตีถูกนี่หว่า
ระวังระวัง โอ้ยเอ้าใครโดนระเบิดวะน่ะ
ก็เจอมาประมาณสามสี่ปี
เบเกอรีนมึงที่พึ่งสุดท้ายแล้ว เบเกอรีนระวัง
If you smell what The Rock is cooking.
โอ้โห Charge Buster เต็มหัวเลยมึง
一か八か極限まで真っ赤に燃やせ鋼の刃。奇跡の一撃を。